ขายบาทห้าสิบอย่างเงี้ยจะมีกำไรไหม มีแน่นอนค่ะ เอาจริงๆเลยนะ ขายได้วันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ไม้ ได้เดือนก็หลักแสนอยู่นะคะ หลักๆเลยคือจะเป็นโฮสเทลค่ะ แล้วก็ทำมีห้องซ้อมดนตรี มีขายอุปกรณ์ไฟฟ้า โอ้ คือทำหลายอย่างมาก ก่อนจะมาเป็นตะวันหมูปิ้ง แต่พอพีคโควิดก็คือ สี่ถึงห้า ธุรกิจเนี่ยกระทบหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระทบแบบยับเยินเลย ทำไมต้องเป็นหมูปิ้งใช่ไหมคะ คือเกิดจากการคุยกันในครอบครัวนี่แหละค่ะ ว่าเออ เราลองทำดูไหม เราลองไปหาสูตรตาม YouTube นะ แล้วเราก็ค่อยมาปรับ adapt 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 เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองผิดลองถูกมาหูนานเหมือนกันค่ะ กว่าจะแบบได้มาเป็นตะวันหมูปิ้งในราคาบาทห้าสิบ ถ้าอย่างขายได้วันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ไม้ค่ะต่อวัน สูงสุดที่เคยได้เป็นหลักแสนไม้อะค่ะ ยอดจองหลักแสนไม้ต่อวัน เพียงแต่ว่าเราจะสามารถส่งให้ลูกค้าเนี่ยได้แค่ สามหมื่น ไม้ต่อวันเท่านั้น มีกำไรไหมเอาจริงๆเนี่ยมันมีนะคะ มันมีมันมีกำไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากำไรเนี่ยมันอาจจะน้อยนิด เพราะทุกอย่างมันมีต้นทุนเนาะ ขายหน้าร้านเรากำไรอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ สตางค์ แต่ถ้าหลังร้านเนี่ยเราก็จะกำไรอยู่ไม้หนึ่งประมาณ สามสิบ สตางค์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราก็จะเน้นปริมาณค่ะ ได้เดือนก็หลักแสนอยู่นะคะ บางคนเขาจะสงสัยว่ามีแฟรนไชส์ไหมต้องซื้อแฟรนไชส์ไหมของเราไม่มีค่าแฟรนไชส์เลย สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยอยากเอาไปขายต่อใช่ไหมคะ ก็คือสามารถซื้อไปแพ็คนึงเนี่ยหนึ่งร้อยไม้ ซึ่งเราจะแถมน้ำที่จุ่มอะค่ะ ก่อนปิ้งไปให้ด้วยเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำเข้าไปอีกนะคะ แพ็คนึงเนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็คือลูกค้าสามารถเอาไปปรับแต่งขายตามราคาที่ต้องการได้เลย ก็คือราคาส่งตั้งแต่แพ็คแรกอะค่ะ ก็ถ้าตะวันหมูปิ้งนะคะ จะมีทั้ง Facebook นะคะ ไลน์ ไอ จี YouTube นะคะ คือพิมพ์เข้าไปเลยว่าตะวันหมูปิ้งนะคะ ก็จะขึ้นจะอยู่โรงงานนะคะจะตั้งอยู่สมเด็จพระเจ้าตากสินสี่ค่ะ ใกล้กับ บี ที เอส โพนิมิตรนะคะ ก็คือจะสามารถเข้าได้ทั้งเทิดไทย สิบเก้า ตากสินสี่ รถไฟฟ้า บี ที เอส โพนิมิตร เข้ามาก็สามารถมาติดต่อขอซื้อแบบราคาส่งอะไรเงี้ยค่ะ ได้เลย แต่ถ้าอยากได้รายละเอียดก็ที่เพจตะวันหมูปิ้งค่ะ